ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินจะหามาเปิดให้วันหลังเนาะลูกค้าเนาะ
ใช่ อันนี้กระสอบนี้รหัสอะไรคะพี่ตะวัน
ลูกต่อไปเป็นรหัส YC 312A ครับผมเป็นเสื้อกางเกงฟลีซฮะน้ำหนัก80กิโลกรัมเท่านั้นครับลูกค้า
มา
ในราคาหลัก 2,900 บาทฮะแล้วก็มี ส่วนลดรีวิวด้วยครับลูกค้าท่านไหนอยากรับกระสอบนี้มีส่วนลด300 บาทเป็น3,000เอ้ยเป็น 2,600 บาทเท่านั้นครับลูกค้าขออภัยครับ
พี่ขนนุ่มคล้ายๆของบิ๊ก
ใช่
ใช่จะเป็นงานแบบว่าผ้าขนนุ่มชุดนอน
แล้วก็นอกจากงานที่แอดมินจะมาเปิดวันนี้นะลูกค้านะลูกค้าท่านไหนสนใจรหัสอื่นเป็นงานอื่นอย่างเงี้ยลูกค้าทางโกดังเราตอนนี้มีโปรโมชั่นลดล้างสต็อกนะครับประจำปีครับลูกค้า สามารถดูหรือว่าติดตามหน้าเพจได้เลยครับลูกค้า
อุ้ยอันนี้
ค่าจะส่งนะเดี๋ยวแจ้งค่าจะส่งก่อนค่าจะส่งตอนนี้ลูกค้า ภาคกลางปริมณฑลนะฮะอยู่ที่450 บาทแล้วก็เหนืออีสานอยู่ที่550 บาทครับแล้วก็ภาคใต้650แล้วก็3จังหวัดชายแดนภาคใต้ฮะเหนือไม่ใช่อะไรนะยะลาปัตตานีนราธิวาสเริ่มต้นที่750 บาทเท่านั้นครับลูกค้า เนี่ยลูกค้าเนื้อผ้าประมาณนี้
ผ้าฟีด
มีสวมหัวมีซิปก็มีนะฮะลูกค้าเท่าที่ดูนะ
ใช่มีคอเต่าด้วยค่ะ
ใช่ครับ
เอวยัง
ลูกค้าสามารถไปจับเซ็ตได้ไหมน้องตะวัน
ใช่ครับจับเซตกันได้ครับลูกค้า
ใกล้เคียงกันก็จับเลย
สีใกล้เคียงกันก็จับเซตได้เลยครับลูกค้า
เป็นผ้าแบบนุ่มๆใส่สบายเนาะ
ใช่
ลายก็คือแบบน่ารักมากนี่
เป็นชุดนอนก็ได้ฮะชุดออกไปเดินเล่นก็ได้นะครับลูกค้านะ
สนุปปี้ อุ้ยเป็นชินจัง
อุ้ยสวยนะ จริงจัง
อุ้ยนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคู่กันเลย
นี่ ลูกค้าจ๋า
แต่ว่าน้องเป็นแบบผ่าหน้าอันนึง
ใช
เหมือนผู้หญิงกับผู้ชาย
่
ใช่เนี่ยเหมือนชุดน้องผู้หญิงกับผู้ชายนะลูกค้านะ
สวมหัวหนึ่งเป็นคู่กัน น้องเป็นคู่กัน
น่าจะ
จับคู่กันได้นะครับลูกค้าสำหรับกางเกงกับเสื้อเพราะว่าในกระสอบนี้มันจะมีทั้งเกงทั้งเสื้อแล้วเนาะ
ใช่ค่ะอุ้ย
ฮัลโหลคิตตี้ค่ะ
Hello Kitty ค่ะ
ฮัลโหลคิตตี้จ้า
ลายน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็ม้ายูนิคอร์น
อย่าลืมนะครับลูกค้ารหัส YC 312A ครับผมเสื้อกางเกงฟลีซครับในน้ำหนัก80กิโลกรัมเท่านั้นครับลูกค้า
จำนวนตัวประมาณเท่าไหร่คะ80 กิโลกรัม
จำนวนตัวโดยเฉลี่ยมีประมาณ200ถึง250ตัวโดยประมาณครับลูกค้า
ได้จำนวนเยอะอยู่
จำนวนเยอะอยู่
ใช่
นี่ตัวน้องแบมสวยมาก
สวยมาก
อุ้ย
งานเท่
อันนี้เหมือนที่อยู่ใน
มินิมอล
เนี่ยลูกค้าสีประมาณเนี้ย
แต่ว่าแจ็คเก็ตฟีดไหม
ใช่
สวยไหม
แจ็คเก็ตฟีเลย
อันนี้ก็ได้ค่ะขากันไปคุ้มอยู่นะคะ
สวย
ใช่ครับ
ได้หลายอย่างทั้งแจ็คเก็ตทั้งคอกลมคอเต่า
ไป
สามารถเอาไป ตีเป็นสไตล์อื่นก็ได้ครับลูกค้าเป็นแฟชั่นเป็น taste ดีๆอะไรเงี้ย เป็น taste อื่นๆนอกจากชุดนอนกับชุดเดินเล่นอย่างเงี้ยลูกค้า เหมือนเดิมนะ match กับพวก hood พวกยีนอย่างเงี้ยได้เหมือนกันครับลูกค้าสำหรับผ้าฟลีซ
ใส่นอนห้องแอร์ก็ได้ไหมตะวัน
ใช่ครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่นะเนี่ยเสื้อผ้าแนวเนี่ยสามารถนำไปขายช่วงปลายปีได้นะลูกค้าเพราะกำลังหนาวเลยเนาะ
ถามว่ามีเสื้อขาวล้วนไหมคะตะวัน
เสื้ออะไรนะครับ
เสื้อขาวล้วน
เสื้อขาวล้วนมีครับลูกค้า ลูกค้าสามารถขอดูรีวิวหลังบ้านได้เลยนะครับลูกค้านะ
ไม่ไหวเลยน้อง
วิน่ารัก น้องกระตุยกระตุย
สวยเนาะ
อันนี้ก็จะเป็น
เนี่ยลูกค้า
Half zip ปะ
มีซิปแบบนี้ด้วย
half zip ยังไม่ใช่ half
ใส่ทับกับฮู้ดกับยีนอย่างเงี้ยลูกค้า match กันได้หลายสไตล์เลย
ยังดีอยู่เลย
ใส่กันหนาวกันแดดได้ครับลูกค้าได้หลายๆสถานการณ์เลย
เนื้อฟีดยูนิโคค่
โคค่ะ
ใส่ได้หลายโอกาส
ะ
Uniqlo ครับ
แบรนด์
ลายน่ารัก
ว่าผ้าฟลีซนี่ถูกทำขึ้นมาเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำนะลูกค้านะ สามารถใส่กันลมกันแดดได้ดี
หน้าหนาวนี้เสื้อฟีดน่าจะขายดีเนาะน้องตะวัน
ใช่ครับลูกค้า
มีลูกค้าหลายท่านสอบถามงานฟรีมาเยอะมาก
ใช่
ใช่ลูกค้าสอบถามงาน
ลูกค้าถามงานฟรีเยอะ
ได้ลูกค้า
ฟีดเยอะมาก
ซักได้ดีซักได้ดีทำความสะอาดดีๆเงี้ยลูกค้า
ซัก
ถ้าเกิดไลฟ์สดก็จับคู่ได้ก็อาจจะมีประมาณเซตละ300ได้เลยนะลูกค้านะ
ใช่
เนี่ยดูลูกค้าสวยไหม
เฮ้ยตัวนี้สวย
ดูเนื้อผ้าสิ
ตัวนี้ใหม่มากน้องตะวัน
ขอดูใกล้ๆหน่อย
ใหม่เลย
รหัสอย่าลืมนะฮะรหัส YC312A ครับผมเสื้อกางเกงฟลีซครับ ราคาหลัก ตอนนี้ ราคา 2,900 บาทฮะแล้วก็ลูกค้าท่านไหนรับกระสอบนี้ฮะมีส่วนลด300 บาทเป็น 2,600 บาทเท่านั้นครับลูกค้า
ถูกมาก ต้นทุนเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
ต้นทุนเฉลี่ยอุ้ย
นี่
เดี๋ยวเราไปคู่กันก่อน
น้องตะวันเจอเซตแล้ว
มาเป็นคู่เลยเนี่ยครับลูกค้ามันจะมีเป็นเซตแบบเนี้ยครับลูกค้า
เนี่ยลูกค้าไปจับเซ็ตได้
ชุดนี้ก็ 300ได้อยู่นะคะ
เนี่ย 300เลย
ใช่ครับนอกจากเซตเนี่ยลูกค้าอุ้ยอ๋อไม่ใช่นอกจากเซตเนี่ยลูกค้า
ผ้านุ่มมาก
สีไหนที่มันคล้ายๆอันนี้ลูกค้าสามารถจับคู่เป็นเซตได้นะลูกค้านะ อุ้ยดูตัวนี้ดิ
คือตัวนี้เท่อะ
เท่ไหม
แบบ luxury อะ
คุณผู้ชาย
หนุ่ม
แบบคุณผู้ชายตอนตื่นนอนอะไรเงี้ย
ใช่ นายท่าน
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 เราแคมอันนี้ใส่ขับน่าจะได้
มีจำนวนตัวเฉลี่ยประมาณ200ถึง250ตัวนะลูกค้านะในราคา 2,600 บาทเฉลี่ยตกตัวละ13 บาทเท่านั้นเองลูกค้า
ถูกมาก
รวมทำความสะอาดตีฟูซักอบรีดไงลูกค้า ก็จะตกอยู่ตัวประมาณ15 บาทตีไป15 บาทแล้วกันเนาะ
นั่นน่ะ
ใส่35 300ก็ยังได้
ลูกค้าหน้าใหม่พ่อค้าหน้าใหม่นี่รับไปรับลูกนี้ไปเนี่ยไปทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บขึ้นไลฟ์สด ถ้าเกิดจับเซตได้ก็มี เซตประมาณราวๆ200ถึง300 บาทก็ได้นะลูกค้านะหรือขายเป็นตัวเงี้ยลูกค้าขายแยกเป็นเสื้ออย่างเดียวกางเกงเดียวเงี้ย3 ตัว 100ก็ยังมีกำไรครับลูกค้าสำหรับกระสอบนี้
ใช่ ต้นทุนตัวเท่าไหร่คะน้องตะวันกระสอบนี้
ต้นทุนตัวละ13 บาทเท่านั้นเองพี่
13 บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
มันจะเกินปุยมุ้ย
รวมซักอบรีดทำความสะอาดนี่ก็ตกอยู่ตัวละประมาณ15 บาทก็ยังได้นะพี่นะ
โอ้โห เรียกได้ว่ากำไรแบบเน้นๆกระสอบนี้
ใช่กำไรเข้าเน้นๆเลย
เน้นๆเลย
กระสอบรีวิวยังว่างนะครับลูกค้า
สีพื้นลายการ์ตูนมีออกนะคะลูกค้าจ๋า
กระสอบนี้ก็จะคละกันไปนะครับลูกค้าสำหรับเสื้อแล้วก็กางเกงเป็นผ้าฟลีซเนาะลูกค้าเนาะ เนี่ยลูกค้าเป็นงานกระดุมก็มีงานสวมหัวก็มีลูกค้า ประมาณนี้
สีสันจัดจ้านเวอร์ตัวน้องแบม
โหดูกางเกงตัวนี้สวยไหม
สวยมาก
แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสินค้ารหัสอื่นเป็นตัวอื่นนะครับลูกค้านะ ตอนนี้ทางโกดังเรามีโปรโมชั่นนะฮะลดล้างสต็อกประจำปีครับลูกค้า สามารถติดตามหน้าเพจหรือสอบถามหลังบ้านได้เลยครับลูกค้า
ยูโคค่ะ
ยูนิโคครับ
แบรนด์มีออกมีให้ลุ้นนะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์มากแบรนด์น้อยลูกค้าต้องไปลุ้นในกระสอบนะ
ใช่ครับ เนี่ยลูกค้าเนื้อผ้าประมาณเนี้ยเนื้อผ้ามันนิ่มแล้วก็เบามากเลยนะแต่กันลมกันแดดได้ดีครับ กันหนาวได้ดีด้วยสำหรับเนื้อผ้าแบบนี้เห็นเบาๆแบบนี้ไม่ใช่ว่ากันหนาวไม่ได้นะลูกค้านะกันหนาวได้ดีเลย
น่ารัก
นี่ครับลูกค้า
เรือฟลามิงโก
ฟลามิงโก้
ประมาณนี้ เป็นแขนยาวก็มีแขนสั้นก็มีครับลูกค้า
ผู้หญิงผู้ชายอุ้ยกางเกง
เจอชินจังอีกแล้วเนี่ยลูกค้าเอาไปจับเซ็ตกับเสื้อเมื่อต้นไลน์ได้เนาะ
กางเกงชินจังอีกแล้วลูกค้า
เมื่อต้นไลได้
ใช่ จับคู่กันได้นะครับลูกค้านะ ตัวไหนสีคล้ายกันลายคล้ายกันอะไรเงี้ยลูกค้าอย่าลืมฮะรหัส YC312A ครับเป็นเสื้อกางเกงรวมฟรีครับผม ในราคา 2,900 บาทครับตอนนี้ลูกค้าท่านไหนรับรีวิวมีส่วนลด300 บาทครับเป็นราคา 2,600 บาทเท่านั้นครับลูกค้า ใช้แทนค่าส่งไม่ก็ใช้เป็นค่าน้ำมันสำหรับลูกค้าที่มารับหน้าร้านก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ ถ้าอาจจะมีแบบว่า
อุ้ยคู่กัน
เลอะ
ใช่ฮะ
หมองบ้างนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ครับลูกค้าตำหนิก็
ถ้าลูกค้าไปซักใหม่จะดีกว่านี้
เหมือนเดิมฮะอย่างที่แอดมินเคยบอกไว้แต่ละกระสอบนี่ก็อาจจะมีตำหนิเฉลี่ยประมาณ 1-15% เท่านั้นครับลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
แต่กระสอบนี้จากดูๆแล้วนี่เกินครึ่งกระสอบมาแล้วเนาะ ยังไม่ถึง 5% ครับส่วนตัวแอดมินเนาะ
ต้องสีนี้คู่กันก็ได้
ถ้าเอาไปซักทำใหม่ก็คือจะยิ่งสวยยิ่งแบบ
ใช่ครับลูกค้า
ใหม่กิ๊บกว่านี้ลูกค้า
แนะนำให้อบครับลูกค้า ใช่
ผ้าจะฟูขึ้นแน่นอน
รีดครั้งเดียวนี่ขึ้นราวขายได้เลย สำหรับพ่อค้าแม่ค้าจะลงตลาดหรือว่าไลฟ์สดก็ได้นะลูกค้านะ รีดครั้งเดียวเพราะว่าเสื้อฟลีซนี่มันพูดง่ายๆคือยับยากนะลูกค้า ดูแลทำความสะอาดง่ายครับ แล้วก็ตำหนิอีกส่วนหนึ่งที่แอดมินจะบอกก็คืออาจจะมีตำหนิประเภทแบบเป็นรอยด่างรอยคราบเหลืองเนี่ยลูกค้าสามารถทำความสะอาดเฉพาะจุดได้ ใช้แฟบใช้สไลด์แช่ก็ออกนะลูกค้านะ เนี่ยลูกค้าจับเซตประมาณเนี้ย200-300แล้วเห็นไหม ทำความสะอาดเรียบร้อยอบเรียบร้อย ซักรีดเรียบร้อยนะลูกค้าขึ้นราวไลฟ์สดเลย อ่ะทวนรหัสอีกทีนะรหัส YC312A ครับ เป็นเสื้อกางเกงฟลีซครับผมในราคา 2,900 บาทตอนนี้ ถ้าเกิดลูกค้ารับลูกนี้เป็นลูกรีวิวฮะมีส่วนลดให้300 บาทเป็น 2,600 บาทเท่านั้นครับลูกค้า
ถูกมากคุ้มมากลูกค้า
งานมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับลูกค้านะ ไซส์แอดมินก็มีไซส์ผู้หญิงก็มีครับลูกค้า
แต่อะไรนี่
เนี่ยลูกค้าดูตัวนี้ดิ
น้องคือกระต่ายอะไรนะ
เนี่ยกระต่ายเหมือนแบบ
กระต่ายอะไรกระต่ายไหมจันหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่กระต่ายไหมจันทร์
กระต่ายอะไรเอ่ยเนี่ยลูกค้าท่านไหนรู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยลูกค้านะ
ดูนี่ตูน ใช่แล้วคู่กับอีเป็ดทวิตตี้
เนี่ยลูกค้า เนื้อผ้าประมาณเนี้ยดูมีโบด้านหน้าด้วยเห็นไหม
แบบ ลูกคุณหนูมากลายนี้
สวยไหม
ด้วย
สวย
แบรนด์อะไรคะ
แบรนด์แชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนครับ
เปลี่ยนค่ะ นี่แบรนด์นี้ให้ดูนะคะลูกค้าจ๋า
ตำหนิเสียซักซ่อม ซ่อมอาจจะมีน้อยให้ลูกค้าสำหรับกระสอบนี้เพราะว่างานเสื้อผ้าใหม่ๆดูดีๆเยอะเยอะเลยเนาะพี่เนาะ เนี่ยลูกค้า อาจจะเป็นคราบเหลืองๆคราบด่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถทำความสะอาดได้นะครับ
ใช่ยิ่งเอาไปซักทำใหม่ยิ่งแบบสวยขึ้นลูกค้าจ๋า
ใช่ครับลูกค้า
งานก็จะใหม่ขึ้นกว่านี้อีก
แล้วก็อีกตำหนิอีกจุดหนึ่งที่แอดมินจะบอกก็คือมันอาจจะเป็นแบบ รอยบีบอัดของกระสอบครับลูกค้าแล้วก็มันอาจจะมีขุยหรือว่าเส้นใยจากเนื้อผ้าด้านอื่นเนี่ยเนื้อผ้าตัวอื่นเนี่ยมาติดตามตัวเงี้ยครับลูกค้าสามารถขูดออกได้
หรือใครมีเครื่องตัดขุยก็สามารถแบบว่าใช้เครื่องตัดขุยได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ครับ รีดครั้งเดียวขึ้นราวขายได้เลยครับลูกค้าเนี่ยตัวเนี้ย มีแล้วประมาณ150 200ก็ยังได้นะลูกค้านะ
ใช่
สวยไหมลูกค้าตัวเนี้ย
งานสวยมาก น่ารักแบบเข้ากับเทศกาลคริสต์มาส
<coughs>
ว้าว
อุ้ย ดูแฟชั่น taste ไหมตัวเนี้ย match กับ hood ด้านหลังเป็นยีนเป็นอะไรเงี้ยก็ได้ครับลูกค้า กำลังเท่เลยเนาะ
เอาไปจับคู่เมื่อตอน
เมื่อกี้เอา
ใช่ฮะจับคู่กับตัวเมื่อกี้ก็ได้ที่เป็นเสื้อชินจังอะลูกค้า
แล้วก็เป็นของสปาว
สปาวคร
ของสปาค่ะ
ับ
ชินจังสปา
กระสอบรีวิวยังว่างนะครับลูกค้ารหัส YC312A ครับเป็นเสื้อกางเกงฟลีซครับผมในราคา
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ในราคา 2,900 บาทอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ใช่โจโจตัวอะไรอ่ะ
ยูจิ
ยูจิ
อิตาโดริครับลูกค้า สวยไหมมีกระโจด้านหลังด้วย
ชื่อการ์ตูนว่า
ประมาณนี้ลูกค้า
การ์ตูนเรื่องอะไรคะ
จูจูสึไคเซ็น
จูจุสึไคเซ็นครับ
นี่ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ญี่ปุ่นจะต้องรู้แต่แอดมินเป็นไม่รู้
นี่ ครับลูกค้า น่ากำลังบอกราคาลูกค้าเลยลืมเลยเห็นไหม
<laughs> มา
รหัส YC312A ครับเป็นเสื้อกางเกงฟลีซครับผมในราคา 2,900 บาทครับแล้วก็ลูกค้ารับกระสอบนี้มีส่วนลด300 บาทครับผมเป็น 2,600 บาทเท่านั้นครับลูกค้า มาถึงท้ายกระสอบกันแล้ว เดี๋ยวจะส่งต่อให้แอดมินคนไหนคนต่อไปเอ่ยแอดมินแบมเนาะ เดี๋ยวปิดตัวนี้ไปด้วยปิดไปด้วยตัวนี้ดีกว่า ขออนุญาตนะครับลูกค้านะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านใน ให้ดูด้านในให้ดูด้านใน ไลฟ์กันอยู่ด้วยกันกับแอดมินยาวๆเลยครับลูกค้าวันนี้เรามาไลฟ์6กระสอบเลยครับแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจงานอื่นเนี่ยลูกค้าสามารถ request มาได้แล้วก็แอดมินจะมาเปิดให้ในวันหลังนะลูกค้านะ ก็กลับถูกได้แล้วนี่
น้องตะวันผู้ปิด กระสอบนี้หน่อย
ครับผม
เดี๋ยวไปกระสอบถัดไปแล้วมา
จะไปกระสอบถัดไปแล้วครับลูกค้าอ่ะดูตัวสุดท้าย นี่ครับลูกค้า ประมาณนี้ เนาะ กระสอบถัดไปงานอะไรครับแอดมินแบม
สวัสดีค่ะ อ่ะ มาพบกับแอดมินแบมอีกแล้วนะคะ
มา เขาเรียกว่าแปะมือต่อส่งต่อ
ขออนุญาตแปะมือต่อนะคะลูกค้าจ๋า ได้หรือยังคะ
เรียบร้อยจ้าน้องแบมพูดได้เลย
โอเค มา รหัสนี้นะจ๊ะลูกค้าจ๋า KR117V นะคะ เสื้อกั๊กหมูนวมกระสอบนี้80กิโลนะลูกค้าจ๋า
ใช่จ้า
ราคาเต็มขายกันอยู่ที่ 5,900 ตอนนี้มีโปรอยู่ 3,900 บาท
โอ้โห
ถูกมาก ลูกรีวิวมีลดอีก300บาทเหลือ 3,600 บาทเท่านั้นจ้าลูกค้าจ๋า
คุ้มมากน้องแบม
อัน ตัวนี้จะเป็นเสื้อกั๊กบุนวมนะลูกค้า คละสีสัน โอ้โห มีทั้ง โอ้โหตัวยาวตัวสั้นมีหมดนี่
ใจดีมาก
ใส่ดี ถ้าใครแบบ งานกั๊กเนี่ยใครเน้นแฟชั่นนะมาดูงานตัวนี้เลยของเกาหลี
ใช่ครับไซส์กำลังสวยเลย
เกาหลีเวอ
ไซส์กำลังสวย
ร์
ลีครับลูกค้า
อุ๊ยลีค่ะ
น้องแบมลูกค้าถามว่ามีงานกระโปรงไหมคะ
มีค่ะลูกค้าค่ะแต่ว่าทักแชทสอบถามหลังบ้านได้เลยนะจ๊ะ นี่
อุ้ยตัวน้องแบมสวยมาก
มี สวยมากมีทั้งแบบว่าเป็นมีทั้งฮูด เป็นสวมเป็นหัวเป็นสวมหัว
ใช่ อ่ะน้องแบมลูกค้าถามว่าคริสต์มาสมีไหมคะหมดแล้ว
สีแสบตา อ๋อคริสต์มาสตอนนี้หมดแล้วค่ะมาอีกทีปีหน้าเลยพี่ หมดแล้วนะลูกค้า
กั๊กบูนวมแนวนี้ใส่เนื่องในโอกาสไหนได้บ้างครับแอดมินแบมครับ
โอ้โห ใส่แบบ กันหนาวแบบว่าใส่คอเต่าข้างในนะลูกค้าแล้วก็เป็นเลกกิ้งแล้วก็ใส่เนี่ย ตัวเนี้ยเข้าไปใส่กาเข้าไปห่นึ่งตัว
ใช
ผ้าใบคู่หนึ่ง
ใส่แบบว่ากันหนาวก็ได้หรือแบบแฟชั่นก็ได
กันหนาวก็ได้แฟชั่นก็ได้ตัวนี้ของอะไร
้
โพเอ็มลูกค้า
โอเอ็มค่ะ
สีดีมาก
น้องแบมตัวนี้มีแบรนด์ให้ลุ้นไหมกระสอบเนี้ย
มีค่ะมีให้ลุ้นเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้โพเอ็มลีเป็นต้น
อ่า ใช่เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันต่อว่าจะออกแบรนด์อะไรบ้างเนาะ
ใช่ค่ะมีแบรนด์ให้ลุ้น
แก๊ปครับ
งานแก๊ปค่ะอุ้ยตัวนี้ใหม่มากน้องตะวัน
แก๊ปมาค่ะ
ใช่ครับพี่แล้วผ้าดูใหม่
กั๊กมีทั้งตัวหนาตัวบางเลยนะแม่เนี่ยอย่างเงี้ย ขนเปรตหรือเปล่า ต้องไปลุ้นเอานะลูกค้า ทั้งหนาทั้งบาง
สีสันมีออกสีพื้นมีออกนะคะลูกค้าจ๋า
สีสันมีออก เนี่ย
อุ้ยสีขาวตัวนี้สวย
อุ๊ย ตัวนี้กริบมากแม่ ตำหนิเนี่ยมีปื้นเลอะนิดหน่อยไปซักได้ทำความสะอาดได้นะลูกค้า
เหมาะมากถ้าใครมีกลุ่มลูกค้าต่างประเทศเนาะน้องแบม
ใช่ค่ะ
เอาไปขายคือแบบว่าได้ราคาดีแน่นอน
สปาวค่ะโอ้โห
อ่ะแบรนด์สปาวค่ะ
แบรนด์ออก แบรนด์มาตั้งแต่ต้นกระสอบ โอ้โห ตัวนี้ เนี่ย อุ๊ยตัวนี้เป็นของคอกโคไดแม่แต่ว่ามีแบบเนี่ยตำหนิเปื้อนเลอะเนี่ย
มีเปิ้ลเลิฟไปซักทำความสะอาดได้
ไปซัก ทำความสะอาดได้
อ่ะ
เดินป่าตกปลาอย่างเงี้ยลูกค้าเอ้ยแอดมินแบมครับสามารถใส่ได้ไหมครับ
เดินไป ได้ค่ะสามารถใส่ได้นะลูกค้า เดี๋ยวก่อนอุ๊ย
ลืมไปเท่าตัวเองมีไหม
<laughs> มาอยู่นี่ค่ะ
สปาตัวที่สอง
อุ๊ยสปาวตัวที่สองมาแล้วลูกค้าจ๋า
สปาวค่ะอุ้ยตัวนี้คือแบบโอปป้ามากเลยอะ
โอป้าอบไก่
โอปป้า
นี่โอ้โหสีดีมาก
นี่สี
แบรนด์ออกดี
อุ้ย
สวย
มากเลยนะครับแอดมินแบมครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแอดมินแบม
อะไรคะเอ๊ะอุ๊ย แอดมินมิวเจอของดีซะแล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ดิกกี้ค่ะลูกค้า
ดิกกี้ค่ะหูยมีดิกกี้ออกด้วยนี่ลูกค้า
อ่ะ มี hood เป็น hood
นี่ลูกค้า
งานยังใหม่อยู่เลยอ่ะตัวเนี้ย
ไม่กีบ
ใหม่อยู่เลยลูกค้า
น้องตะวันขอดูป้ายดิกกี้อีกสักรอบนี
ดูป้ายด้านใน
น่ารัก่อ่ะ
นี่สวยไหม
ถูกใจก็ F เลยแม่
สวย
ถูกใจก็ F มาได้เลยนะคะ
ถูกใจ งานค้าชายหญิงเลยแม่นี่ ตัวนี้มีป้ายห้อยอยู่เลย
นี่งานป้ายห้อยก็มี
ป้ายห้อยก็มีสีสันออกดี ใครกำลังแบบว่ามองแบบงานแฟชั่นอย่างเงี้ย ต้องป้ายเกาหลีเลยป้ายนี้หนูแนะนำ
ใช่ป้ายเกาหลีก็จะมีความแฟชั่น
ความแฟชั่น
ความโอปป้า
ความโอปป้า มาย้ำรหัสกันอีกครั้งนะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็น KR 117V เสื้อกั๊กบูนวมนะคะน้ำหนัก80กิโลเนาะราคาเต็ม 5,900 โปรโมชั่นตอนนี้จัดอยู่ 3,900
น้องแบมค่ะลูกค้าถามว่าประมาณกี่ตัวคะกระสอบนี้
รีวิว จำนวนตัวโดยประมาณนะคะ200ถึง250ตัวค่ะลูกค้า
โอ้โหได้จำนวนเยอะนะลูกค้าจ๋า
เยอะมาก
ต้นทุนเท่าไหร่กระซิบบอกได้ไหม
แอบกระซิบว่า18 บาทเท่านั้น ถูกมาก
8 บาทเท่านั้นลูกค้านี่ตัวนี้บุกรวมแบบสวยมาก
ตำหนิเสียซักซ่อม 1-15% นะลูกค้าจ๋าอาจจะมีแบบว่าซิปเสียเปื้อนเลอะอย่างนี้
ใช่
เพราะว่างานเนี่ยมันอัดกระสอบมาทรงมันอาจจะเสีย แนะนำให้ลูกค้าไปซักแล้วก็ตีฟูเอาแล้วงานมันก็จะสวยฉ่ำมากอุ๊ย
ใช่แล้วค่ะอุ้ยน้องแบม
ตัวนี้สวย
งานแฟชั่นมากเลยอ่ะสวยนะ
แฟชั่นค่ะ นี่ตัวนี้ มันมีความเก๋น้องมีความเป็นแฟชั่นด้านหลัง
อุ้ย มีความเป็นยีนด้านหลังด้วย
งานการผูกนวมสามารถใส่กันหนาวได้ไหมครับแอดแบม
ใส่กันหนาวได้ลูกค้าใส่เป็นแฟชั่นก็ได้ ใส่ไปตั้งแคมป์ตกปลาอะไรก็ได้ลูกค้าอุ๊ย
น้องแบมลูกค้าถามว่ากั๊กขนเป็ดมีโปรไหม
กาขนเป็ด หลังบ้านเลยค่ะทักแชทหาหลังบ้านได้เลยลูกค้าจ๋า อุ๊ยเจอดิกกี้อีกตัวแล้วแม
ดิกกี้ค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เป็นตัวที่
ดิก่กี้ครับ
ตัวที่สองเนาะ
สองแล้วเนาะดิกกี้
ที่สองนะครับนี่
โอ้โห
เงาเงา
อุ๊ย อุ๊ย
อันนี้ก็ดิกกี้หรือเปล่า
อันไหนแม่
ใช่ไหม
ใช่ไหม
กี้อีกแล้ว
อุ๊ย
ดิกกี้สามตัว
ดิกกี้อีกแล้วครับ
ดิกกี้มาอีกแล้วโอ้โห
น้องมิวเอามาคู่กันหน่อยตัวนั้นด้วยดิกกี้คู่กันเลย
โชว์คู่หน่อยค่ะ
โชว์คู่เลยค่ะ
โชว์คู่หน่อย
สวย